ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอป๊าป๊า
ดูดิ
ดูดิ ตัวใหญ่มาก
ไหนๆให้ลุงนิดขับไปดูสิ นู่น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 ไปพี่นิดขยับไปใกล้ๆนกหน่อยครับ
ไม่ไปใกล้ๆ
โอเค
ไม่อยากครับอยากไปใกล้ๆนกเดี๋ยวรถ
เดี๋ยวนกมาทำไม
มันกินรถ
นกกินรถเราเหรอ ไปเลยพี่ตรงไปเลย
ไม่อยาก
ไม่ใช่เราเลย เราจะไปดูอย่างอื่นแล้ว เราไม่ดูนกแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
นกกระสาลูก
นกกระสาอีกแล้ว ป๊าป๊า
ห้อยลูก อยากดูสัตว์ตัวอื่นนะไหนทำเหนียงให้ดูดิ โชว์เหนียงหน่อย <laughs> ไอ้ก้านั่นรถใครอ่ะ รถสีดำมันรถใคร ฮะ รถสีดำแล้วมันรถใครอ่ะ <laughs> ล้างให้แล้วนะครับ คิดค่าบริการล้าง 5,000 โตเป็นหนุ่มแล้วเว้ย โดนัทเหรอ โดนัทที่เราซื้อเมื่อวานเหรอ Daddy โดเหรอ โอเค เดี๋ยวอุ่นให้ก่อนนะ อันนี้ก็มี จุบุกันก่อน <laughs>
อยากกินแล้วค่ะ
อยากกินแล้วเหรอลูก
ป๊าป๊าดมอันนี้สิ
ปลากวม หอมเหรอ
ไม่หอม
แงะ มันกลิ่นอะไรอ่ะ
กินเช็คสิกินแป๊กกัน
ให้ป้าไปเอาช้อนมาตักให้แล้วกันนะมันใหญ่อ่ะ
เย้
ดีไหม
ดี ดูป๊าป๊าคนนี้สิป๊าป๊า
เฮ้ยทำไมตัวฉันยาวเป็นผีเปรตอ่ะ ป้าเอาช้อนตักให้ดีกว่านะ
โอ้ย ดูคนนี้สิป๊าป๊า
ป้าจะได้เป่า
ดูคนนี้สิ
โอ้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 
ดูคนนี้สิครับ
โอ้โห
กินทานสมุนลมมั้ง
อ่ะ ร้อนไหม ร้อนเหรอร้อนเหรอ ร้อนร้อนร้อน รอก่อนรอก่อน อ่ะเป่าเป่ากันเป่าเอง ได้แล้วมั้ง
อุ้ยมีแม็กแม็ก
เออ อ่ะ
เล็กเล็กเล็ก
ป่าว่าได้แล้วแหละ
เอาอันนี้
ตรงกลางเหรอ ตรงกลางยิ่งร้อนเลยมีไส้ด้วยนะเนี่ยมีไส้สตรอเบอรี่ป้าไปเอาพัดลมมาเป่าให้ดีกว่า โอ้ต้องไปเอาพัดลมมาเป่าก่อนเดี๋ยว เฮ้
ปีกที่ส่องประกายและผมสีทองเธอเป็นนางฟ้าที่สวยงามมาก
กินทั้งวันเลยนะ
โนไล
หวัดดีพินอคคิโอ
นมอะไรเหรอ
วัว
ไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยเธอเองแต่ก่อนอื่นเธอต้องเล่าทุกอย่างที่
นม หมู
แฮะ
เกิดขึ้นแต่อย่าลืมนะ
นมแพะเหรอ
เธอต้องพูดความจริงกับฉัน
นมแพะมันจะอร่อยเท่านมป้าได้ยังไง
พ่อผมให้เงินมาที่
นมป้า
พรศักดิ์แต่อยู่ๆก็มีผู้ชายมาส่งไว้ที่นี่
เคยกินเปล่า
เคย
แล้วอยู่ๆจมูกของพินอคคิโอก็เริ่ม
รสชาติเป็นยังไง
เหม็น
งอกยาวจนน่าตกใจ
เหม็น
โอ้เกิดอะไรขึ้น ฉันบอกเธอว่า มาสิแม่เตรียมถั่วผสมและน้ำผลไม้ไว้ให้นะจ๊ะ
โคโตสัน โคโตสัน
แม่หมาป่ามากับเราด้วยเขามีปัญหาตอนเรียนคณิตศาสตร์ผมจะช่วยเขาขอถั่วผสมให้เขาด้วยได้หรือเปล่าครับแม่
มัน จะปะ
ฮะ
ฉันไม่เข้าใจวิชาเลขเลยนะ3 คูณ 2 เท่ากับ 7หรือเปล่านะ
ไม่เท่ากับ6ต่างหาก
ไม่
ไหนไทก้า
แม่คะนี่มันอะไรดูเหมือนถั่วเลยแต่รสชาติไม่เหมือนใช่จ้ะนั่นเม็ดมะม่วงหิมพานต์มันอุดมไปด้วยวิตามินมันมีแค่ 200,000 ประเภทในโลกนะ
มือใครใหญ่กว่ากัน มาลองทาบดูดิ มือใครใหญ่กว่ากัน มือไทก้ากับมือป้าใครใหญ่กว่ากัน
มือให้
แต่แหล่งผลิตใหญ่สุดคือเวียดนาม
มือไทก้าใหญ่กว่า
แม่ของฉันน่ะเคยพาฉันไปเวียดนามนะมันเป็นที่ที่สวยงามมากผลว่าจะได้กลับไปอีกครั้ง
โอ้โห โอ้โห
งั้นไปด้วยกันสิ นายจะได้พาเราไปที่ที่เคยไป นายคิดว่าไง
โอเค ไปกันเถอะ
นี่หมาป่า นายจะไปไหนเนี่ย เราต้องเรียนเลขก่อนสิ
ได้
มันไม่ยั่วมันไม่ยั่ว มันอยากโดนมือหมาป่า
ทุกๆคนขึ้นรถไฟได้แล้ว
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเอาใหม่ ดูความทะเลนของมันนะอุ้ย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 
อยู่หลังต้นไม้
หยุดก่อนหยุดก่อน
แพะตัว
อุ้ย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 
เขาอยากใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้
โอ้เหนื่อยอุ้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 ย
ลูกๆที่รัก นี่แม่เองนะ แม่ได้เอา
อุ้ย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 
ฉันรู้จักเสียงนี้ นี่มันเสียง
อุ้ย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 
นึกถึงสิ่งที่แม่บอกไว้สิ
เด้งเป็นกุ้งอุ้ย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 
อย่าทำผิดพลาดมิฉะนั้นหมาป่าจะกินลูกทุกคนเนื่องจาก
โอ้โห
ประตูเข้าไปได้
โอ้ย
ประตูโล่งเสียง
มีใครมาเคาะประตู
เขาดัดเสียงแหลมเล็กเพื่อ
หมาป่าเขาไปอยู่ในทีวีนู่น
อ๋อ
จ๋าแม่ติดอยู่
เหล่าลูกแพะดีใจมากที่ได้ยินเรื่องนี้หมาป่าถูกจับ
มีหมอนไม่นอนนะ
เขาถูกลงโทษไม่กลับมาอีกเลยแพะน้อยทั้งเจ็ดอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปปกป้องกันและกันได้ดังที่แม่ได้สอนพวกเขา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ตอนที่เท่าไหร่ละ
มีหนูครอบครัวหนึ่ง
ตอนที่สองแล้วใช่ไหม
พวกเขาเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากฟินดิกหนูตัวเล็กที่สุดแตกต่างจากเหล่าพี่ชายและพี่สาวมากเขาตัวเล็กและมีสีขนไม่เหมือนพี่ชายและพี่สาวเลยที่จริงขนสีน้ำตาลอ่อนและ
เกาหลังให้ป้าหน่อยสิ
ทำให้เขาดูมีเสน่ห์มากโชคร้าย
โอ้เกาหลังลูกเกาหลัง
ทำให้เขาขาดความสุข
ทำไมข้าไม่มีขนสีเทาและดำเหมือนพี่น้องเล่า
เข้าใจไหมว่าเกาหลังนะลูกเกาหลัง
ป้องตัวเองในป่าได้ยังไงกัน
เกาหลังลูก ไม่ใช่ตีหลังลูกเกาหลัง
ใครอยู่ที่นั่นน่ะ
เขาเริ่มกลายเป็นคนหวาดกลัวทุกสิ่ง
พอกันที
กระทั่งใบไม้